สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่น่าสนใจมากๆกันนะคะ เรื่องของป้อมพระจุลจอมเกล้า หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าป้อมพระจุลละค่ะ อยู่ที่สมุทรปราการปากแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ
ครับผม ป้อมนี้มีเรื่องราวเยอะมากครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยทั้งบทความทั้งสารานุกรม มันไม่ใช่แค่ป้อมธรรมดาธรรมดานะครับ
ใช่ค่ะ คือเราจะมาเจาะลึกกันว่า เออทำไมถึงต้องสร้างป้อมนี้ขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่ ห้า แล้วก็เออมันไปเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ ร.ศ. หนึ่งหนึ่งสอง ได้ยังไงบ้าง
ครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าปากแม่น้ำเจ้าพระยานี่สำคัญมาก เป็นประตูสู่กรุงเทพเอ่อป้อมเก่าๆที่มีอยู่อย่างป้อมวิทยาคม ป้อมเจ้าสมิงพลายพวกเนี้ยมันมันล้าสมัยไปแล้วครับ
สู้เรือรบใหญ่ ๆ อาวุธใหม่ ๆ ของตะวันตก ไม่ไหวแล้วว่างั้นเถอะคะ
ถูกต้องครับ พวกมหาอำนาจตะวันตกนี่เขามีเทคโนโลยีก้าวหน้าไปมาก รัชกาลที่ ห้า ท่านก็ทรงเล็งเห็นว่าเอ่อจำเป็นต้องมีป้อมปราการแบบใหม่ที่มันทันสมัยจริง ๆ นะครับ
แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์ก็คงจะตึงเครียดพอสมควรเลยนะคะ การสร้างป้อมใหม่นี่คือเรื่องด่วนเลย
ก็มีข้อมูลหลายทางหน่อยนะครับ บางที่ก็บอกว่าเป็นหลวงชลยุทธโยธิน ชาวเดนมาร์ก
อือฮึ
แต่บางแหล่งโดยเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวกับรศหนึ่งหนึ่งสอง ก็จะชี้ไปที่องเดรดูเวแปซีเดอริชเลีย ซึ่งก็เป็นนายทหารเรือเดนมาร์กเหมือนกัน แล้วก็มีบทบาทสำคัญในเหตุการณ์นั้นด้วยครับ
ค่ะ แล้วเรื่องงบประมาณล่ะคะ เห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน
ใช่ครับ เพราะสร้างป้อมแบบใหม่ใช้เทคโนโลยีตะวันตกเนี่ย มันเออมันแพง ตอนนั้นงบประมาณแผ่นดินก็ต้องใช้พัฒนาประเทศหลายด้านด้วยไงครับ ก็เลยไม่พอ
แล้วทำยังไงล่ะคะทีนี้
รัชกาลที่ ห้า ท่านเลยทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ครับ คือเงินพระคลังข้างที่จำนวน โอ้โห หมื่นชั่งเลยนะครับ
หมื่นชั่ง เยอะมากนะคะ สมัยนั้น นี่แสดงว่าเรื่องนี้สำคัญมากจริง ๆ นะคะ ถึงขนาดต้องทรงใช้เงินส่วนพระองค์มาช่วย
ครับผม สะท้อนความเร่งด่วนจริง ๆ แล้วพอป้อมสร้างเสร็จ ประมาณกลางปี สองสี่สามหก ก็มีการติดตั้งอาวุธที่ทันสมัยที่สุดในตอนนั้นเลย
อันนี้คือที่เรียกว่าปืนเสือหมอบหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ปืนใหญ่อาร์มสตรองขนาด หก นิ้ว มีทั้งหมด เจ็ด กระบอก สั่งมาจากอังกฤษเลยครับ เป็นปืนใหญ่แบบบรรจุท้ายรุ่นแรก ๆ ของกองทัพเรือเราเลยครับ
แล้วทำไมถึงเรียกว่าปืนเสือหมอบล่ะคะ ชื่อแปลกดีจัง
อ๋อ เพราะว่ามันติดตั้งในหลุมปืนครับ ใช้ระบบไฮโดรนิวแมติก คือใช้แรงดันน้ำมันกับอากาศดัน พอยิงเนี่ยปืนมันจะถูกยกขึ้นมาเหนือหลุม พอยิงเสร็จปุ๊บ มันก็จะลดตัวกลับลงไปซ่อนในหลุม เหมือนเสือที่หมอบซุ่มรอเหยื่อนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการป้องกันตัวปืนไปด้วยในตัวสุดยอดเลยนะคะ
ครับ ล้ำสมัยมาก แล้วในวันที่ สิบ เมษายน สองพัน สี่ร้อยสามสิบหก รัชกาลที่ ห้า ก็เสด็จมาทอดพระเนตร แล้วก็ทรงทดลองยิงปืนนี้ด้วยพระองค์เองเลย แล้วก็พระราชทานชื่อป้อมว่า ป้อมพระจุลจอมเกล้านี่แหละครับ
เหมือนเตรียมพร้อมรับศึกเลยนะคะ เพราะหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเรื่องขึ้นจริง
ใช่ครับ อีกแค่ประมาณ สาม เดือนเอง วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ก็เกิดวิกฤตการณ์ ร.ศ. หนึ่งหนึ่งสอง ที่เรารู้จักกันดี เรือรบฝรั่งเศส สอง ลำคือแองกองสตังกับโคเมต แล้วก็มีเรือนำร่องอีกลำเยเบเซ บุกเข้ามาเลยครับ
ๆ โดยไม่ได้รับอนุญาต
ครับผม ทหารที่ป้อมเราก็ทำตามหลักสากลนะ ยิงเตือนด้วยกระสุนดินเปล่าไป สาม นัด แต่เขาไม่หยุด
แล้วก็เลยเกิดการยิงกัน
ใช่ครับปะทะกันเลย ป้อมพระจุลาก็ระดมยิงจากปืนใหญ่ที่มีอยู่ทุกกระบอกเลย ก็ยิงเรือนำร่องเยเบเซของฝรั่งเศสไปได้นะครับ เสียหายจนต้องเกยตื้นไป
อ้าว แล้วเรือรบหลักล่ะคะ
เรือรบหลักสองลำนั้นมันทันสมัยกว่า แล้วก็เอ่อยิงตอบโต้มาเหมือนกันทำให้ทหารเราบาดเจ็บล้มตาย สุดท้าย สุดท้ายเขาก็ฝ่าเข้าไปได้ครับ เข้าไปถึงกรุงเทพจนได้
โห ถึงจะสู้เต็มที่แต่ก็ต้านทานเขาไม่ไหวจริง ๆ นะคะ เหมือนจะมีบันทึกด้วยว่าเราเสียเปรียบเรื่องกำลังพล แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารกับนายทหารต่างชาติที่คุมอยู่ด้วย
ครับ ก็มีบันทึกทำนองนั้นอยู่เหมือนกันครับ ผลสุดท้ายของเหตุการณ์ ร.ศ. หนึ่งหนึ่งสอง ก็อย่างที่ทราบกัน คือสยามเราต้องยอมเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงไปทั้งหมดเลยนะครับ
เยอะมากเลยนะคะนั่น
ครับ ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ตารางกิโลเมตรได้ แล้วยังต้องเสียค่าปรับ แถมฝรั่งเศสยังยึดจันทบุรีไว้อีกเป็น สิบ ปีเลยครับ ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่กระทบอธิปไตยเราอย่างรุนแรงมาก
ค่ะถึงผลลัพธ์จะน่าเจ็บปวด แต่ป้อมพระจุก็ยังยืนหยัดอยู่ตรงนั้นเป็นเหมือนพยานทางประวัติศาสตร์นะคะ
ใช่ครับ ปัจจุบันป้อมพระจุก็อยู่ในความดูแลของฐานทัพเรือกรุงเทพนะครับ เขาเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนทั่วไปเข้าไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ได้ มีพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า ทรงเครื่องจอมทัพเรือ สวยงามสง่ามาก
แล้วปืนเสือหมอบล่ะคะ ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับ จัดแสดงให้เห็นเลยว่าเป็นยังไง แล้วก็มีเรือหลวงแม่กลองจอดอยู่ด้วยนะครับ เป็นเรือรบที่เคยประจำการนานที่สุดของไทยเลย ตั้ง ห้าสิบเก้า ปีแน่
โห ครบเลยนะคะ ได้ทั้งความรู้ได้เห็นของจริงเหมือนย้อนไปในยุคนั้นเลย
ครับผม สรุปแล้วป้อมพระจุลจอมเกล้าเนี่ย มันเป็นมากกว่าแค่สิ่งก่อสร้างนะครับ มันคือสัญลักษณ์ของการปรับตัว การดิ้นรนของสยามในยุคล่าอาณานิคม สะท้อนพระปรีชาสามารถ การตัดสินพระทัยของรัชกาลที่ ห้า ที่ทรงยอมสละแม้กระทั่งทรัพย์สินส่วนพระองค์ เพื่อเอาเทคโนโลยีตะวันตกมาช่วยปกป้องประเทศ
ค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องเตือนใจถึงเหตุการณ์ ร.ศ. หนึ่งหนึ่งสอง ที่เราต้องแลกอะไรไปเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เป็นบทเรียนสำคัญเลย
น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า การที่เราต้องพึ่งทั้งเงินส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ แล้วก็ต้องพึ่งเทคโนโลยีจากตะวันตกเองเพื่อสร้างป้อมเนี่ย มันบอกอะไรเกี่ยวกับแรงกดดันหรือความท้าทายที่สยามเราเจอในยุคนั้นได้บ้าง
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ
แล้วก็ลองคิดเล่น ๆ ดูนะคะว่า ถ้าวันนั้นเราไม่มีป้อมพระจุลาเลย หรือ เอ่อ ถ้าการป้องกันปากน้ำมันสำเร็จมากกว่านี้ ประวัติศาสตร์เราอาจจะเดินไปอีกทางเลยก็ได้นะคะ